กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์จำนวนมาก หลังจากที่เพจ BNK48 โพสต์ภาพและรายละเอียด คอนเสิร์ตจบการศึกษาของเฌอปรางอารีกุลหรือเฌอปรางที่บัตร VVIP ของเฌอปรางราคาพุ่งสูงกว่า 150,000 บาท เฌอปรางประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 ภายในงาน BNK48 Janken Tournament 2023 ซึ่งเป็นอีเวนต์เป่ายิงฉุบเพื่อค้นหาสมาชิก 16 คนที่จะได้เป็นเซมบัตสึเพลงใหม่ของ BNK48 จากสมาชิกทั้งหมดของ BNK48 และ CGM48 ทั้ง 74 คน เฌอปรางจะมีงานสุดท้ายในฐานะเมมเบอร์ของวง BNK48 คือจะมีคอนเสิร์ตจบการศึกษาวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ที่ Thunder Dome หลังจากที่เห็นราคาบัตรแล้วหลายคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าบัตรราคา 150,000 บาทเมื่อหารกัน 15 คนจะตกคนละ 10,000 บาท ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาอธิบายสาเหตุการขายบัตรราคานี้ เพราะว่าจะมีแฟนคลับที่รวมกลุ่มกันหรือที่เรียกว่า เหล่าแมว ซึ่งเป็นแฟนคลับของเฌอปราง ต้องการจะรวบกลุ่มกันเพื่อทำโปรเจกต์จบการศึกษาให้กับเฌอปราง ดังนั้นบัตรราคา 150,000 บาท ที่ขายเพียงแค่2ใบนั้นจึงเป็นบัตรที่ออกแบบมาเพื่อแฟนคลับของเฌอปรางเป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับกลุ่มแฟนคลับเฌอปราง